สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนและขออัสสลามุอะลัยกุมไปยังผู้ปกครองของนักเรียน ด้วยนะ คุณครูก็จะมาสอนวิชาสุขศึกษาของเทอมสองนั่นเอง เดี๋ยวครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะ คุณครูชื่อนางสาวนูรุลูดาเต็งปาราเม หรือจะเรียกว่าครูดาก็ได้ค่ะอ่ารู้จักครูกันแล้วใช่ไหม พร้อมเรียนกันหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไปเรียนกันเลยค่ะทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวโดยการออกกำลังกายค่ะนักเรียน
การบริหารร่างกายค่ะ การบริหารร่างกายเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ที่สามารถนำไปอบอุ่นร่างกาย เพื่อยืดและเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อค่ะ ก่อนเล่นกีฬาหรือเล่นเกม ท่าบริหารร่างกายที่ควรฝึกมีดังนี้ค่ะนักเรียน การบริหารร่างกายควรทำเป็นประจำโดยแต่ละท่าทางทำโดยประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ในระยะเริ่มต้นควรทำช้าๆและเพิ่มความเร็วและจำนวนครั้งขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะนักเรียน การบริหารไหล่และช่วงแขนปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม หนึ่ง แยกเท้า มือเท้าเอวค่ะ สอง กางแขนเสมอไหล่ สาม มือเท้าเอวเหมือนท่าที่หนึ่งค่ะ สี่ ก้มตัว ใช้มือซ้ายแตะเท้าขวาค่ะ ห้า กลับสู่ท่าที่หนึ่งค่ะ หก ก้มตัวใช้มือขวาแตะเท้าซ้ายค่ะ เรามาดูการบริหารไหล่และช่วงแขนพร้อมๆกันเลยค่ะ การบริหารเอวปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม หนึ่ง แยกเท้า มือเท้าเอวค่ะ สอง หมุนเอวไปทางซ้าย สาม หมุนเอวไปทางขวาค่ะ เรามาดูการบริหารเอวพร้อมๆกันค่ะ บริหารเข่าปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม ใช้สองมือแตะเข่าย่อและยืดเข่าขึ้นลงช้าๆค่ะ เรามาดูท่าการบริหารเข่าปฏิบัติดังนี้ค่ะ การบริหารข้อมือปฏิบัติดังนี้ ท่าเตรียมค่ะ หนึ่ง ยกมือทั้งสองขึ้นระดับอก สอง สลัดข้อมือทั้งสองข้าง ตามภาพเลยนะคะนักเรียน
เรามาดูการบ้านกันต่อค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเลือกท่าการเคลื่อนไหวมาหนึ่งอย่าง แล้วถ่ายวิดีโอส่งมาในไลน์พร้อมแนะนำชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนูรูฮิดาเต็งปะราเมค่ะ เลขที่หนึ่ง วันนี้จะมาสาธิตการบริหารข้อมือค่ะ สวัสดีค่ะ